ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง YouTube ทุกท่านครับมื้อนี้พบพ้อกันอีกคือเก่าผ่านมาเจอครับไร่ฟักทองยักษ์มากัน3คนครับ ไปก่อนแล้วครับ
ฟังเลย
ก็มีหนุ่มอุบลแล้วก็หนุ่มอุดรครับไปเก็บล่วงหน้าแล้วครับพี่น้อง
ก็บ่าวทองคำครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมายกบักอึใหญ่ครับ พวกที่ตัดขวัญเนี่ยเอาเบิดครับผม
ผมบ่ได้เก็บกินนะงานน้อยๆแล้วงานถนัด
ครับก็หลายกองหลายบอกครับพี่น้องนี่ครับ
การเนาะพอดีคนนี้เก็บเนาะคนบ้านเพิ่นบ่ได้
ผู้เฒ่าครับเฒ่าก็พอจะท่องหมดเนี่ยก็เป็นคนอาหรับนะครับ
เอาแล้วไปราคาโลตบนคร
เออเอา
ซิมโลบายะโอ้
ครับ
ย
เอาอยู่เอาอยู่
นี่แม่งเหี่ยวเราไปแล้วไปนี่เนี่ย
เออเทียมเอาเทียมกองมันติเปื่อย <laughs> กองมันติเปื่อยครับว่างแต่กองมันนะ
เน่าแล้วนี่
คุณเดทางคุณเดพ่อมีติ
ไอ้นี่ได้เป็นตัดแล้วครับ
เออคุณครับเปิดยางน้ำกลนเพิ่นครับซุ่มตัดขวนนี่เอาได้เบิดครับพี่น้อง
หน่วยนี้30-40 โลได้บ่นี่ครับ
ครับ
พอได้อยู่
เฮ็ดงานข้าวเดียวเหงื่อแตกเลยครับ
พอได้อยู่
โอ้ถิ่มเลย
สุดยอดเนาะ
มันพอดีม่วนนั่นแล้ววะ
สุดยอดเลยนะ
นี่ครับ
มานะครับ
เออมันตีก็เอามาว่าสันดีเอามาว่าสัน
เสนอครับพี่น้อง ผมจะเสนออยู่ห่างนี่
เออครับ
โอ้แม่นนี่ดีล่ะเขาบอกมันวานบ่ดี
เออ
เหี่ยว
ผมจะเสนอดีครับพี่น้อง
เราแหงเสกเรียบร้อยครับผม
โอ้เราเซ็กแบบ
เช็คแต่ละหมากแล้ว
มาตรฐานในตัวนี้มันเหี่ยวเพิ่นก็บ่เอาเลย
นี่ครับ
จังซี่เพิ่นก็บ่เอานี่โอ้ย
มันเหี่ยวครับ
รุ่นนี้แหละครับ
นี่เห็นอยู่
คักเนาะ
เอาหมากใหญ่ๆครับบานนี่
นี่ครับ
มาแล้วไปเท่กระโดนกระโดน
โดนเลยมาแล้วไป
โอ้มันเหี่ยวครับเจ้าเพิ่นสิเอาบ่เอาแล้วครับเนี่ยบ่เอาครับหมาก
เห็นเบิ่งครับห้อยจอสำนีก็บ่เอาครับพี่น้อง
ห้อยจอครับ
หน่อยๆนึงอุ้ยหมากงามๆเลยห้อยจอหน่อยๆนึง
เอา
หมู
บ่เอาเลยครับ
ทองคำเจ้ามาเอาด้วยนี่โซ่กล้องเจ้า
หมูป่าครับฮะโลตบ
ของแท้เลย
ครับจะเฮ็ดให้มันหลุดของเพิ่นนะครับโอ้บ่าวทองคำจัดแล้วครับ
ของแท้เลยครับพี่น้องครับเนี่ย
มันแมนบ่ล่ะยกบ่ขึ้นนะครับเว้ยพี่น้อง
โอ้บ่ต่ำกว่า50 โลละหน่วยนี่ผมว่า
บ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ไหวอีดีบ่ตอนต้องสอง
สองคนครับ
เดี๋ยวผมลองผู้เดียวผมรู้ว่าจะขึ้นมาผู้เดียว
เดี๋ยวลองเบิ่งดูเจ้า ลองเบิ่งดูเจ้า
ครับ
ปล่อยบ่ขึ้นเด้เมื่อกี้เนี่ย ไหวปะไหวปะสองปะ
สองสองครับสอง
หนักครับผมหนักหนัก
สองครับ แพ้เอลแพ้เอล
ไหวครับ
ธรรมดานี่ครับพี่น้อง
שתיים.
โอ้
יופי.
ครับโอ้แน่นอนครับผม
สุดยอดเลยอู้ยบ่เป็นธรรมดา
บ่แม่นธรรมดาครับ
หมากใหญ่ครับเนาะ บ่เป็น
กระโดนกระโดน
อีก
30
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
40โล
קטן אני,
คือยังต้นหมากข้างนี้อู้
אני קטן זה. יש גדול שם.
โอ้ คนมาอยู่นี่มันหน่อยครับตกปุ่นไงครับพี่น้องครับ
นี่แต่หมากใหญ่
אני זקן.
งั้นอันนี้ยังน้อยอยู่ว่าซั่น
บละไวบละไวกระชากโอ้ <laughs> แข็งแรงครับผม
שתיים אלה וזהו.
ครับเราก็ตัดขวนให้ครับ ยกไปใส่อีกหน่อยๆครับผมโอ้เสียดายมาสวยโพดครับ มันเหลืออยู่สองกล่องครับไม่ได้มาเก็บซอยเพิ่นน้อยเดียว
เนาะบ่ได้ค่อย บ่ได้มาแต่เช้าเนาะ
เอ็นมาก้มครับเพิ่นมาเฮ็ดงานแต่เช้าเหรอครับ
เช้านี่โอ้ยมาเก็บซอยเพิ่นได้
ครับ
ได้ซอยกันพร้อมครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ให้เฮามาถ่ายคลิปเฮาก็ ซอยเพิ่นครับ
เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับนะ ครับบ่าวทองคำก็สิ ภาพเบิ่งบรรยากาศครับ
โอ้แต่สะอ่อนหายเนาะ
แต่ว่า
ครับ
หน่วยพวกเพิ่นเก็บแล้วผมว่าน่าจะพาได้อยู่ครับ
ถามเพิ่นเบิ่งตัว
בוא נעשה את זה.
ครับ บ่าวทองคำก็แข็งแรงครับผม อีกหมากหนึงวะเอาอีก
บลาไป บลาไป ชามาบลาไปโลกัก อันนี้กระติบเต็มๆนี่เป็นใบยานคร
קח טוב, חדש.
นี่ชามานี่บลาไปโลกัก
לא, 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 לא טוב, לא טוב.
นี่อันนี้แม่เสียมๆนี่ไหม
กัดกัดเพราะอะไรอันนี้กัด
กระติบกระติบไหม กัดไหม
กัดสิ
אני אגיד לך לא טוב עם קוקין זה.
อ๋ออัน นี้
יש לוחות.
กระติบ ไทยแลนด์ลุก ไทยแลนด์โอลิมไทยแลนด์ ลุก
תיקח טוב מפה.
เก็บเอาดีๆเราบอกเราบ่เข้าใจครับสื่อสารกันบ่เข้าใจ
อ๋อ
אתה לקוקין?
โลโลบ่เลยโลเก็บ
โล
לא לקוקין? כן, לך שם. כן.
ไทยแลนด์ไหมไทยแลนด์ลุกไหมไทยแลนด์ลุก
בסדר. שם אין בעיה. אמה פה הוא בעיה.
เนี่ยตัวนี้พาได้ครับพี่น้องครับ
มาอย่า
อู้รถไฟก็มีครับคุณอ่ะ
อ่ะบ่าวทองคำส้มบรรยากาศ
ครับผม
ว่า
พาชมบรรยากาศครับ นี่แต่หมากยังไงครับที่เหลืออยู่ว่าท่านได้เก็บเบิด
มาทำไมโลก กระท้อน
นี่นะครับ
ครับเนื้อในเป็นจังซี่ครับพี่น้องครับ
เบิ่งครับ
ให้พี่บ่าวต้องครับเบิ่งครับ
เบิ่ง เนื้อในน้ำเบาดอนครับ งามๆเลย
นี่ครับ
โอ
แต่มีใน้มันพร้อมครับพี่น้องครับถ้ากลับบ้านไปก็จะลองเอาไปปลูกเบิ่งครับ
ย แมนเอาพันเมื่อบานน้ำเนาะเอาพันเมื่อบานน้ำ
เอาพันธุ์ไปปลูกเบิ่งครับ ว่าจะพ่ายเซ่บ่นะครับกลับบ้านไป
โอ้ยแจ่มครับ ไพเซ่แท้ครับได้รุ่นนี้บ่ครับหมากเดียวกับเซ่แล้วครับ <laughs> เบิ่งครับเบิ่งเบาบนครับโอ้ย
ให้ พี่บ่าวทองครับไปพาเบิ่งดูครับลองไปพาเบิ่งดูครับ
สุดยอดครับ
ไปพาเบิ่งที่เพิ่นนั่นเก็บแล้วนะผมว่า
กำลังเพิ่น แบกมีแต่หมากใหญ่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง
แล้ว
นี่นะครับ สวนฟักทองยักษ์ครับที่อิสราเอล
เราก็ตัดไว้ครับกองกันไว้มืออื่น
ก็ มัดไว้ก็คือตัด
โอ้โหเก็บยางแห้งเลย
ไว้ เบิ่งครับ เบิ่งลูกใหญ่ๆครับ มัดไว้ตัด โอ้ยเพิ่นครับเบิ่งครับพี่น้อง
หมากใหญ่ครับ
เบิ่งแต่ละหมากครับ
หมากใหญ่เนาะ
นี่แต่บักใหญ่ๆเนาะเอาบนเนาะ
หมากใหญ่แห้ง
โอ้เครือขึ้นหน่อยๆนึงหมากใหญ่ครับนี่ ระบบน้ำระบบปุ๋ยแบบใดเนาะ สุดยอดครับ
กามายมปีเน็ตไปแล้วไป
זהו,
มาเอาโกนกามายมปีเน็ต
או, עוד,
อากาศโคตรเด็ด
לא, פחות. כן, כמעט, כמעט.
<laughs>
อีกเดือนหนึ่งหมดแล้วครับ
โอ้ยบ่เบิดง่ายแล้วเบิ่งเนี่ย
כן, מעט.
โอ้มันดกข้างแน่
פחות מחודש קצת.
งามข้างแน่ครับพี่น้องเบิ่งรถ
หลายครับ
บรรยากาศครับบรรยากาศ
אני לבד, עבודה אני.
ท่านได้เก็บครับไอ้ส่วนที่เก็บแล้วก็อยู่บนกล่องครับบนกล่อง บนพาเลท เก็บบนกล่อง
ที่นี่ไปย่อม
ไว้พาเลท
כן, כן.
แล้วก็รถตักขึ้น รถครับ
לא,
ตายพันท่อง
תשחק.
ครับ มาไปเพิ่นก็สิเลือก แบบ ลูกได้สวยครับลูกได้บ่สวยก็บ่เอาครับก็โยน <laughs> ไปเลย สุดยอดครับพี่น้องโอ้ย เก่งครับ
ชีวิตไปเนาะ
ทำงาน โอ้สุดยอดเลย
ชีวิตไปครับ
สู่ชีวิตครับ เก่งครับบ่แม่นเบาๆเด้อครับพี่น้อง แต่ละหมากแต่ละลูกนี่อู้พอได้ครับ
เบาๆเนาะ หลายกิโลครับผม
หามสองครับ
ข้างผมมีแต่หน่วยงามๆหน่วยใหญ่ไหม
แม่น พี่
มาทีนะ
นี่ใหญ่ครับนี่มาบนโอ้ย
โอ้งามขนาดนี้ท้อง พี่
มันตะอ่อนซ้อนข้างนอก เบิ่งนี่
นี่ครับโอ้
เบิ่งนี่ครับ
คักนี้
เบิ่งนะครับ
หลายกิโลครับหมาง
เบิ่งนี่โอ้ยเบิ่งเอารถ
คุณนะ อาโถ
ขึ้นบ่เจ้า
บ่ขึ้นดอกนี่รถนี่
แบกขึ้นบ่ หามสอง <laughs> หามสองครับพี่น้อง
เอา โอ้คักบ่ขึ้น
<laughs> หามสองแท้ๆครับ
คักคักพี่น้องเดี๋ยวร่วมใบ
เพราะว่ามันบ่แม่นฟักทองธรรมดาครับฟักทองยักษ์ครับ
เนาะ พี่หมากเรื่องยัง
สมซื่อแหละครับสมซื่อครับพี่น้อง
หมากเรื่องยังพี่กะ
เบิ่งเอาเป่าบนผ้าเบิ่ง งามครับ หมากเหลืองๆครับ
โอ้คุณหมากหนึ่งไว้ท้อง
โอ้ยคักเนาะ โอ้ย
จะหมากใหญ่
30-40 โลครับ น้ำหนักนั่น สีเหลืองเข้มเลย
โอ้
โอ้ย ไปเฮ็ด ไปบวชชีเป็นไง
บวชสี่เนาะบวชสี่เยอะ
<laughs> ลูก
โอ้มีแต่หมากใหญ่ๆครับพี่น้องพี่ คักหลาย เจ้า
เบิ่งครับพี่น้อง
โอ้หมากเนาะโคตร
โอ้ยกระสอนครับเนี่ย เป็นตาสะออนครับพี่น้องการเกษตรบ้านเพิ่นนี่แหละครับเบิ่งเอา เบิ่งไว้ครับ
หมากใหญ่แห้งครับ
เป็นตาสะออนให้ ปลูกหยังก็งามครับเนี่ย
ปลูกหยังก็งามปลูกหยังก็ได้ขายครับ
ฟักทองยักษ์ก็ได้ครับ เบิ่งโลด
ยอดบักอื้อนี่ก็เอาไปแกงได้ครับ
โอ้ย เบิ่งเอาครับพี่น้อง
บางนี้ยังเขียวๆอยู่
โอ้
ก็ย้อนแสงเดี๋ยวพอจะท้อง
ย
เอาไปถ่ายทางผมเนาะ
ฟักทองยักษ์
บ่ย้อนบ่
เอาพันธุ์ไปปลูกบ้านเฮาเนาะ
ครับ
คือสิคักเนาะ
นี่เอาดอกมันไปแกงนี่
โอ้ย
นี่ดอกมัน
แกงใส่หน่อไม้เนาะ
ใส่เบิดตัวนี้
โอ้ยยอดอ่อน
นี่ยอดอ่อนๆนี่แกงได้สบายด้วยนี่
ดอก งานยอดอ่อนครับดอก
นี่ครับดอกมันก็คล้ายๆดอกอื้อบ้านเฮาละ
กำลังงามเนาะ
แต่ว่าหมากนี่บ่อยากเว้าครับผม
ก็ต้องพูดถึงเลยครับบรรยายบ่ถึงครับ
บอกแนมไปโอ้ยยังมีแต่บักอื้อครับเต็มเลย
คุณภาพครับ นี่แต่อือครับเบิ่งเอาครับพี่น้อง เบิ่งรถพุ่น บักอื้อทั้งนั้นครับพุ่นเดี๋ยวไป มองไปมีแต่บักอื้อครับ มีแต่หมากครับคุลูคิรีอยู่พุ่น มีแต่แนวเดียวเลย บักอื้อยักษ์
คักแต่พอจะท้องวาง
ฟักทองยักษ์ครับ
นี่สิเป็นโซน
ฟักทองยักษ์อิสราเอล
แล้วนี่สิเป็นโซนหมากเหลือง เนาะ
โอ้ แม่นแม่นมันติดต่างกันเนาะ
แม่น
สีเข้มกว่ากันสีเหลืองหมากเหลืองครับ
สีเหลืองนี่มันสีมันกว่านะ
แม่นครับตอนนี้ แต่ว่าทั้งพุ่นเดี๋ยวออกขาวครับ โอ้ยครับเป็นแต่สอนครับ
เก็บอีกประมาณเดือนหนึ่งหมดแล้วครับ
<laughs> โอ้ แค่นี้ผมว่าจักว่าจักตันแล้วเพราะว่าออก มาวางพาเลทใหม่อีกครับ ใบเพิ่นเก็บเมื่อนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่ เบาทองคำเบาบนแล้วก็เบาดอนได้ผ่านมาเห็นครับ ผ่านมาเห็นเพิ่นเก็บผักทองหยัก พอกันได้ลงมาซอยเพิ่น จักหน่อย มื้อนี้เป็นวันหยุดของเบาทองคำครับ ที่จริงก็ว่าที่ไป เล่นพุ่นละครับ ทาง น้ำน้อยครับ
หมากน้อยๆเอาไว้ลุ่มเพิ่นว่าโอ้หมากใหญ่ๆเอาไว้ลุ่มหมากน้อยๆเอาไว้เทิงพุ่นนะครับมันจังบ่หนักพุ่นนะ นี่ครับ มันเอียงมัน
לא, למעלה, למעלה. לא, למעלה, למעלה. למעלה, למעלה. לא, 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 לא. לא ייכנס, לא ייכנס.
มาเทิงเทิงเทิง มาด่านเทิงมาด่าน เรา ครับเรา เอามาอีกเพิ่นว่ามีโอด ครับ มาเทินกันขึ้นพอได้ซุปกองง่าย เอามาใส่นี่ เอาใส่ยากเด้อ
לא, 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 לא בסדר. לא, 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 זה,
มันสิลม เอาไป
אם הוא, זה בחוץ, זה לא ייכנס.
ไปเอามาลง
כן, כן. יופי, יופי. כל הכבוד, כל הכבוד.
ขนเจ้าเปล่า
ถ้าเดี๋ยวแล้วเต็มเนาะ
นะครับมันหมากใหญ่มันก็ขนข้าวเดียวครับพี่น้อง
แต่ว่ามันหนักครับพี่น้อง
ประเภทหนักนี่บ่ต้องห่วงครับ ชมบรรยากาศครับ ยามมื้อเช้าตอน9 โมงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวทองคำหยุดงานครับ บ่ได้ทำงานมื้อนี้ก็ได้มาเก็บบรรยากาศ ยามเช้าๆให้พี่น้องรับชมนะครับ ก็เอาขน
เรา
เก็บใส่ครับผม
โอ้คนซอยตอนละไม่เพิ่นกัน
ตอบแทนเพิ่นครับโดยการขนซอยเพิ่นเฮามาถ่ายคลิป กับบางคนนี่เพิ่นก็จะบ่ให้ถ่ายหน้าถ่ายหยังเพิ่นนะครับ แต่ว่าหนุ่มอุบลได้ขอเพิ่นแล้วแต่แรกๆแล้วครับ ว่าสิเฮ็ดงานซอยเพิ่น
โอ้มันธรรมดา
ลางอันก็ตันเด้บ่าวทองคำ
โอ้ตันคักดิ มันเป็นเบาๆดิ โอ้
เพิ่นเก็บมื้อหนึ่งเพิ่นก็สิเก็บแค่16กล่องครับก็แล้ว เพิ่นบ่เก็บหลายกว่านี้ครับ ก็จะมีโควตาของเพิ่นเก็บหลายแล้ว เพิ่นฮ้อนเพิ่นก็กลับบ้านไวครับ
16กล่องนี่ก็ว่าบินแล้วครับผมว่า แต่16กล่องนี่ก็แห้งแล้ว โอ้มันเบาๆเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นตากลุ่มบ่คันได้มาอยู่สวนบักอือแนว
โอ้พิจารณาหลายอย่างอยู่ครับ
<laughs> ไปต่อบ่ได้ก็ถอยแล้วเนาะ
ไปต่อบ่ได้ถอยแท้ๆครับ เพราะว่าบางที กำลังบ่สู้ครับ
กำลังบ่สู้ครับแต่ว่าโอ้พ่อใหญ่นะเราสุดยอดครับผมแห้งหลาย
สุดยอดครับยอมรับเลยว่าเพิ่น
เบิ่งครับเบิ่งเราโจมพุ่นนะ
เก่ง
โอ้ โอ้
แต่สำนีครับ
เฮ็ดงานคนเดียวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปแล้วครับเราก็ได้
สู้ชีวิตครับพี่น้อง เป็นกำลังใจทุกคนด้วยครับเด้อ
พี่เด้สองหน่อยข้างหลังนี่เด้
ตัดไป อะไรตัดก่อนตัดก่อน
เด้ตัดแล้ว
นี่ครับพี่น้อง แรงงานไทยในอิสราเอลครับ บ่แรงน้ำใจเลยครับพี่น้อง
คนไทยไปไสก็ซอยเหลือกันครับบ่ว่าคนประเทศใดครับผม
ซอยเนาะ
เฮ็ดซอยกันไปครับผม สู้ชีวิตกันไป ตอบแทนเพิ่นเนาะ เฮาได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศเพิ่นเฮาก็ซอยกันไปครับ
เห็น
เพิ่นเห็นเฮาก็โอ้บีบแตรใส่ดีเด้อครับคนบ้านเพิ่นก็ได้
ก็ได้เป็นห้องถามเอิ้นกินน้ำน้ำหน้าครับ
แต่พ่อใหญ่ทองมันก็บีบแตรใส่อยู่ครับแต่ว่าเพิ่นนั่นตำ เนาะ <laughs> เพิ่นบีบแตรใส่อยู่ครับแต่ว่าเพิ่นนั่นซนพ่อใหญ่ทองก็ได้
แม่นบ่ครับ มันลืมเหยียบเบรกแล้วมันบีบแต่หมด
เพิ่นลืมเหยียบเบรกครับเพิ่นได้ซนพ่อใหญ่ทองสุดนะ
แม่นครับ
ธรรมดาเพิ่นก็บ่อยากซนดอกครับแต่ว่าเพิ่น บีบแตรอยู่เพิ่นเหยียบเบรกบ่ทัน
อย่าไปว่าดันนะ ต้นเลยนะ งานเขาเลยครับ
บรรยากาศ รอบเขาครับเขานี่ก็จะเป็นภูเขาหัวโล้นทั้งเบิดนะครับ โอ้ นี่ครับ ครับ
ธรรมดา เอาบนเลย ธรรมดาเลย เต็มกล้องนี่ก็พอได้อยู่
ครับโอ้โจมทีละสองเลยนะแล้วถิ่มมาให้นะ
นี่จะว่าต่อไป
ครับ
ช่วงเจ้าจอง
โจมทีละสองเลย
จมอะไรฮะเจ้าจองรุ่น เอาไปในเจ้าสองสมัครเดียวกับเซ่เลย
โจมทีละสองเลยครับ
โอ้
โอ้เพื่อสิเต็มเนาะ ว่าธรรมดานะครับพี่น้อง
ธรรมดาเลยครับ แต่ว่าสุดยอดเนาะเพิ่นเนาะ
สุดยอดครับ
พอดีนี่สุดยอด
เฮ็ดงานผู้เดียวครับเฮ็ดงานเหมา
เดี๋ยวเก็บบักยักษ์ผู้เดียวครับ
โอ้ อืม
เก็บยักษ์ผู้เดียวได้เคยเนาะเต็มจังหวัดจักรเลดเนาะ
ครับโอ้แน่นอนครับผม
เต็มจังหวัดจักรกองเนาะสุดยอดเลย
ตั้งแต่มาอยู่อิสราเอลก็กำลังได้มาแบกคักๆมื้อนี้แหล้วครับ
นี่ครับ ครั้งแรกของการมาแบบอึ่งยักษ์ครับผม
3 ปีแล้วครับก็ กำลังได้มายกนี่ละ
ครั้งแรกครับในการมาแบก อึ่งยักษ์ เบาบนเพิ่น มาผ่านมาเจอเพิ่นลงมาซอยครับ ก็เลยต้องไปซอยกันครับพี่น้อง เพื่อเป็นน้ำใจจังหน่อย
โอ้หมากตอร์ปิโด ปริมาณหลายกันแล้วเนาะ ปริมาณหลายครับมัน ก็อยากเน่าหลายคือกัน โอ้ แน่นอนนะครับ
นี่ครับ สุดยอดครับ เบิ่งกำลังครับ
กำลังสุดยอดเนาะ
สุดยอดเลย
ใส่อีกหมากนึง ครับ
นะครับ
เจ้าด้วย
สำหรับคลิปนี้เนาะ นี่ครับได้มี ผ่านมาเห็นเพิ่นเฮ็ดเบาบนมันก็ได้ลงไปซอยครับต้องซอยเหลือกันครับนี่ครับน้ำใจคนไทยครับจังไดก็ ถึงแม้นสิบ่แม่นยิ่งใหญ่ก็เล็กๆน้อยๆเนาะ
ก็
พอได้
ตัว
มีความสุขในใจเฮา
บ่ใหญ่ๆก็เล็กๆน้อยๆ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้องเริ่ม เต็มแล้วครับ
เตรียมเบิดแล้วครับเพิ่นก็สิกลับ
เพิ่นก็สิได้กลับบ้านครับเพราะว่าไปเพิ่นก็
เอาไว้เล็ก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 ว่าไว้ เล็กว่าไว้นะพ่อน เพิ่นก็กลับบ้านนะครับ
นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ครับก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมบ่าวทองคำนะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่ได้
แล้วแต่เวลาครับบาทนี้
หลายๆครับที่เมตตาและ เอ็นดูบ่าวทองคำตลอดมาครับ
ในคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ดีไม่แห้งห่างไกลจากโรคภัยครับผม
จาก โควิด ทุกคนนะครับปลอดภัยเด้อสาธุ